มาถึงช่วง Focus Talk วันนี้นะคะคุณผู้ชมคะมาโฟกัสกันที่เศรษฐกิจไทย สัปดาห์ที่แล้วเราพูดคุยกันเศรษฐกิจสำหรับปีนี้ แต่ว่าคราวนี้เราจะมองไปข้างหน้าทีนี้ปีนี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยดี แต่ปีหน้าอาจจะมีข่าวดี เดี๋ยวมาฟังข่าวดีจากทั้งสองท่านนะคะ คุณพัฒนพงษ์จันทรานนทวงศ์อดีตบรรณาธิการหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์และคุณอรุณจิราชวาลา ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินและการธนาคารสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะเป็นข่าวดีไหมคะคุณพัฒนพงศ์
อืม
ไม่ถอนหายใจนะ แต่ว่าขอคิดนิดนึงก่อน
คือคือเอาอย่างนี้ดีกว่าผม คราวที่แล้วผมพูดถึงว่า ปีปีที่ผ่านมาเนี่ยเราแบ่งเป็นสามช่วง
ค่ะ
ปีหน้าผมก็อยากแบ่งเป็นสามช่วงอีกเหมือนกัน
จะมีปฏิวัติอีกเหรอคะ
ช่วง ไม่ไม่ไม่ <laughs> ใจเย็นๆคือคือช่วงแรกเนี่ยช่วงแรกก็จะต่อเนื่องมาจากปีนี้
ค่ะ
ก็คือว่าก็ ทุกอย่างก็ยังดูสงบราบเรียบใช่ไหม รัฐบาลก็สามารถทำงานได้ต่อไปได้ได้ดี
ค่ะ
แต่ว่าเราเริ่มเห็นมันมีปรากฏการณ์บางอย่างออกมา เช่นเด็กออกมาชูสามนิ้ว เริ่มมีการโปรยใบปลิวพวกนี้
อืม
เพราะนั้นช่วงแรกก็ก็จะยังยังไม่มีอะไร แต่พอช่วงที่สองเนี่ยผมจะมองไปว่าพอใกล้ๆจะครบ ครบรอบหนึ่งปี
ค่ะ
ของการปฏิวัติเนี่ย
ค่ะ
ผมว่า ไอ้ปรากฏการณ์พวกนี้เนี่ย มันจะเริ่มมีมากขึ้น
อืม
นะ ช่วงที่สามเนี่ยมันจะไปทางปลายปลายปีหน่อยคือเรื่องการปฏิรูปเรื่อง
ค่ะ
รัฐร่างรัฐธรรมนูญต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น แล้วตอนนั้นนะผมว่าความเคลื่อนไหวมันจะรุนแรงมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าไม่สามารถที่จะให้มันมีการปฏิรูปอย่างจริงๆอย่างจังเพื่อแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองเนี่ย ผมว่าแรงต่อต้านมันจะมีมากขึ้นแล้วนั่นก็จะส่งผลต่อภาวะเศรษฐกิจ
อืม เอา scenario นี้ก่อน คือถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คุณอรุณมองยังไงคะ
ผมค่อนข้างจะเห็นด้วยกับคุณพัฒนพงศ์ในประเด็นที่ว่า ในที่สุดมันหนีไม่พ้นที่ว่าไอ้ ช่วงที่เรียกว่า honeymoon period หรือว่า ช่วงข้าวใหม่ปลามันเนี่ยมันจะเริ่มคลาย
ค่ะ
มนต์ขลังลง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นความอดทนของชาวบ้านในเรื่องต่างๆมันก็จะมีน้อยลง
อืม
นะครับแล้วก็อาจจะมีเสียงตำหนิติเตียนมากขึ้น มีคนออกมาประท้วงกันมากขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนว่า ไอ้ไอ้การเมืองก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทาง รัฐบาลทางคสช.ต้องไปดำเนินการ
ค่ะ
นะครับ ส่วนจะกระทบเศรษฐกิจแค่ไหนยังไงเนี่ยผมคิดว่า อาจจะในปีหน้าอาจจะยัง ไม่มากนักจากเรื่องนี้นะครับนะครับ
อืม
เพราะว่ายังยังไม่เห็นว่าจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นอาจจะมีภาพความความขัดแย้งมากขึ้น
แต่ว่าภาพความขัดแย้งแบบนี้คือถ้ามันเกิดขึ้นอยู่ตลอดสื่อต่างประเทศเขาก็จะตีข่าวแบบนี้แล้วคือความเชื่อมั่นของ ของนักลงทุนจากเดิมที่ไม่เชื่อมั่นอยู่แล้วเนื่องจากเกิดการปฏิวัติแล้วก็เป็นรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ตรงนี้ในมุมมองของนักลงทุนเขาจะมองไงคะคุณอรุณ
ผมยังไม่เห็นว่าจะเป็นประเด็นมากสำหรับปีหน้านะครับนะครับนะครับก็คือคิดว่าในขณะนี้เนี่ยภาพของความตั้งใจทำงานภาพของความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยมันยัง
ค่ะ ภาพยังมีอยู่
ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่มันทำให้มันยืดอายุออกไปได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในแง่เศรษฐกิจผมยังคิดว่ายังไม่ยังไม่ถึงกับมีผลกระทบมากในปีหน้านะ
แสดงว่าคุณอรุณจะมีตัวเลขในใจน่าจะอยู่ที่ประมาณไหนคะ
ผมคิดว่าที่เขาพูดพูดกันคือประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะน่าจะดันออกมาได้ นะ
น่าจะเป็นได้
น่าจะเป็นได้นะครับเพียงแต่ว่าตัวเลขนี้ถามว่าเราควรจะภูมิใจไหมผมบอกว่า no นะครับ <laughs> ไม่น่าภูมิใจเลย
ควรจะภูมิใจจริงๆ
นะครับ
ถ้าถ้ามันถ้ามันจะสามารถดันขึ้นไปได้อีกเนี่ยคุณอรุณมองว่ามันจะขึ้นไปได้ถึงเท่าไหร่คะ
ถ้าเกินห้าเนี่ยเออค่อยน่าค่อยน่าศรัทธาหน่อยนะครับ
มันมีความเป็นไปได้ไหมคะ
อ่ายังมองไม่เห็น ยังมองไม่เห็นเพราะว่านโยบายต่างๆที่พูดออกมาเนี่ยยังไม่เห็นอะไรที่จะเป็นรูปธรรมจริงจังในปีหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องรถไฟเรื่องอะไรต่างๆผมไม่คิดว่ามันจะมันจะใช้จ่ายเร็วขนาดนั้นจะเกิดผลเร็วขนาดนั้น
มันมันต้องใช้เวลา
เรื่องพวกนี้ใช้เวลาทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็โดยปกติเรื่องที่การอัดฉีดจากภาครัฐเนี่ยนะครับ มันไม่มั่นคงมันไม่ถาวรมันไม่ยั่งยืน
อืม
นะครับพอหยุดเมื่อไหร่เศรษฐกิจก็ก็จะตกลงมาก็จะร่วงนะครับเพราะฉะนั้น
ลวงลง ค่ะ
มันมีจุดที่น่าจะเป็นข่าวดีอันหนึ่งนะครับ คือเมื่อเมื่อเร็วๆนี้ผมก็อ่านข่าว เพราะว่า คุณประยุทธ์เองท่านก็ มองเห็นปัญหา
ค่ะ
แล้วก็ รู้สึกว่าตัดสินใจที่จะที่จะ ให้คสช.เข้ามาดำเนินการในสาม จุดใหญ่ๆด้วยกัน
ค่ะ
จุดแรกคือเรื่อง คอร์รัปชัน
อืม
ใช่ไหมก็เห็นว่า ป่านนี้อาจจะตั้งแล้วผมไม่ทราบนะ ว่าตั้งคณะ ทำงานขึ้นมาเพื่อดูแลเรื่องของ คอร์รัปชัน โดยตรงใช่ไหมปัญหาที่สองก็คือเรื่องของเอ่อ
ค่ะ
การรับฟังความคิดเห็น ของประชาชน
อืม
ก็เห็นว่าท่านก็จะพยายามที่จะให้มีมีสร้างเครือข่ายขึ้นมา
ค่ะ
รับฟังความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศแล้วก็นำมาประมวลแล้วก็เพื่อที่จะนำส่งทางทางสภาปฏิรูปอีกทีหนึ่ง ปัญหาที่สามนี่ก็ แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจโดยตรง
อืม
ก็จะเชิญนักธุรกิจมาให้ข้อมูลแล้วก็ประมวลช่วยกันคิดช่วยกันอะไรแล้วก็ส่งให้ทีมเศรษฐกิจของของคุณชายอุ๋ยท่านเอาไปดำเนินการต่อ
ค่ะ อืม
ถ้าสมมุติว่ามีการดำเนินการทั้งสามเรื่องอย่างจริงจัง
ค่ะ
ผมว่ามันมัน ปัญหาต่างๆมันจะแก้ไขได้ดีขึ้น
อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีเพราะมองดูภาพรวมแล้วคือคือในประเทศเราเราอาจจะ พูดได้ไหมคะว่าในประเทศเนี่ยมันอาจจะพึ่งเครื่องจักรตัวนี้ไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่ ยกเว้นเสียจากข่าวดีที่ที่คุณพัฒนาพงศ์พูด
คือคือจะดีไม่ดีเนี่ย มันอยู่ที่ว่าท่านจะดำเนินการจริงจังมากน้อยแค่ไหน
คือถ้าจริงจังมันดีแน่นอน
ถูกต้องครับ
คุณอรุณ
ผมผมขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับเอ่อเอ่อคือเรื่องภาคเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยผม
ค่ะ
หนึ่งผมไอ้ภาคเกษตรเนี่ยผมไม่ตั้งความหวังมากนักนะครับคือพูดง่ายราคาตลาดโลกผมไม่คิดว่าจะดี
อืม
นะครับคราวนี้ถ้าเพิ่มรายได้เยอะๆด้วยวิธีการที่ไม่เป็นธรรมชาติเนี่ยนะก็เกรงว่าจะเกิดปัญหาเรื่อง การคลัง
ค่ะ
นะเรื่องวินัยการคลัง นะครับ นอกภาคเกษตรนะครับ ส่งออกจากด้านอุตสาหกรรมก็มองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับพูดตรงๆแล้วไม่เห็นว่าจะจะดีมากมายอะไรนะครับก็คงดีขึ้นบ้างนะครับภาคที่ผมตั้งความหวังไว้มากนิดหนึ่งคือจริงๆนะคือภาคการท่องเที่ยวผมกลับว่าน่าจะฟื้นตัวดีกว่าปีนี้พอ
ก็
ค่ะ
สมควรทีเดียวนะครับเพราะปีปีปีปัจจุบันมีปัญหาอยู่เยอะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นปีหน้าก็น่าจะดีขึ้น นะครับ ตัวที่ผมเป็นห่วงนิดนึงก็คือเรื่อง ค่าเงินพูดตรงๆนะเพราะว่า
อืม
เราหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเงินบาทก็อ่อนลงน่าจะช่วยการส่งออกนะครับเพราะว่าเทียบกับดอลลาร์แล้วมันอ่อนลงจริง แต่ถ้ามอง ทั่วโลกแล้วเนี่ย ของเราพูดจริงๆเราแข็งขึ้นค่อนข้างจะเยอะเมื่อเทียบกับสกุลอื่นๆที่ไม่ใช่ดอลลาร์
อืมอืม
ด้วยเช่นเดียวกัน
คือคือถ้าเปรียบกับสกุลทั่วโลกเนี่ยนะสถิติที่ผ่านมาในในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับของเราจะค่อนข้างแข็งขึ้นอยู่ในอันดับต้นๆเลยของโลกนี้เลยนะ
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
คือคือเป็นรองก็เฉพาะอย่างเช่นฮ่องกงดอลลาร์ซึ่งก็ผูกติดกับ ยู เอส ดอลลาร์อยู่แล้วนะครับส่วนสกุลอื่นๆอย่าง
ค่ะ
เงินเยนญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะเพราะเราแข็งขึ้นมากเมื่อเทียบกับเขานะครับแต่แม้ทั้งเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียเงี้ยนะครับแต่ก่อนเราเคย
ค่ะ
ริงกิตหนึ่งประมาณสิบบาทเศษๆตอนนี้เหลือเก้าบาทกว่าๆอย่างนี้เป็นต้นซึ่งผมคิดว่า
ค่ะ
ไม่น่าจะดีนักสำหรับเรานะ
อันนี้ถามสาเหตุเพราะว่าคนฟังแล้วก็รวมถึงดิฉันที่ขอความรู้จากคุณอรุณมันเกิดขึ้นจากอะไรคะที่ที่ค่าเงินเรา แข็งอ่อนกว่าดอลลาร์ก็จริงอ่อนเมื่อเทียบกับดอลลาร์แต่ว่าแข็งเมื่อเทียบกับเงินสกุลอื่นๆ
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าดอกเบี้ยเรา ยังไงก็ยังสูงกว่า
อืม
ข้างนอกสูงกว่าสกุลหลักๆอย่างดอลลาร์เองอย่างยูโรหรืออย่างเยน
ค่ะ
ทำให้ของเราเองมีมีภาวะเงินทุนไหลเข้า นะเพื่อมากินส่วนต่างดอกเบี้ย ซึ่งอันนี้ที่ผ่านมาความพยายามในการสกัดเงินประเภทนี้เนี่ยเราสกัดไม่อยู่
ค่ะ
นะครับไม่ไม่ได้ผลเท่าที่ควร
อีก อีกไม่กี่วันกนง.คณะกรรมการนโยบายการเงินจะประชุมเนี่ยคุณอดุลเดาเดาสิว่าจะลด
เผื่อเขาจะลด
ลดดอกเบี้ยเปล่า
<laughs> จริงๆ ถ้าให้ผมแนะนำเขาผมก็อยากจะแนะนำให้เขาลดลงนิดหนึ่ง
แต่ว่าที่ที่ผ่านมาเขาก็ยืนยันที่ผ่านมาเขาก็ยืนยันเขาก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ที่เดิม
นะครับแต่ผมแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะลดหรือเปล่า ครับครับ คือผมคิดว่าแบงก์ชาติเราเนี่ยในแง่หนึ่งก็ดีตรงที่ว่าพยายามรักษาเสถียรภาพของการเงินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พยายามช่วยเหลือ
เดี๋ยวอีก ถ้าถ้าปีหน้า
ระบบการออม
ปีหน้าสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยนี่จะดีขึ้นไหม
ผมไม่คิดว่าเขาจะขึ้น นะครับผมไม่คิดว่ายังจะจะขึ้นนะครับ
แต่
ยังไม่ถึงเวลาเหรอคะคุณอรุณ
ยังไม่ถึงเวลาขึ้นนะยังไม่ถึงเวลาขึ้น
แต่เยเลนเขาคิดหลายครั้งว่าจะขึ้น
คือมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อมันเริ่มเห็นสัญญาณของเงินเฟ้อที่ชัดเจนมากขึ้นมากนะจาก
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากภาคไอไอไอการจ้างงาน
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดการขาดแคลนแรงงานมากขึ้น แล้วก็มีการมีแนวมีแรงกดดันด้านอัตราค่าจ้างอะไรต่างๆอาจจะเห็นการขึ้นดอกเบี้ยแต่ถ้ายังผมคิดว่ายังนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อโดยพื้นฐานจริงๆมันยังไม่เกิดนะครับ
อืม
จะเห็นว่าถ้าเรามองเศรษฐกิจประเทศอื่นอย่างกลุ่มยุโรปกลุ่มญี่ปุ่นเนี่ยเขากำลังพูดว่าจะแก้ปัญหายังไงให้เกิดเงินเฟ้อขึ้นมาบ้างในเศรษฐกิจของเขานะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มโลกอันนี้เนี่ยมันยังเป็น
ค่ะ ค่ะ
เงินไม่เฟ้อนะยังยังอีกพักใหญ่กว่าจะเริ่มเฟ้อนะ
เดี๋ยวให้ทิ้งท้ายทั้งสองท่านสั้นๆค่ะเศรษฐกิจ หนึ่งถึงสิบเนี่ยคะแนนประเมินปีหน้าเนี่ยคุณพัฒนาพงษ์ให้สัก
หนึ่งดีหรือ
หนึ่งเนี่ยต่ำสุดสิบเนี่ยดีสุดพีคสุดๆอ่ะให้เป็นช่วงค่ะหนึ่งถึงสิบ
สิบดี ผมว่าสักห้าก็เก่งแล้ว
อ่ะสักห้าก็เก่งคุณอรุณค่ะ
ผมให้สี่ <laughs> เป็นคะแนนความพยายามนะผมผมก็ยังเชื่อว่าเขาพยายามกันแล้วก็เห็นใจนะครับแต่เพียงแต่ว่า
อืม
ยังไม่เห็นอะไรที่เป็นเป็นรูปธรรมที่จะทำให้เศรษฐกิจมันฟื้นขึ้นมาได้อย่างจริงจัง
อ่ะคุณผู้ชมคะ ผู้รู้เศรษฐกิจของเราทั้งสองคนให้สี่แล้วก็ห้าเนี่ยนะคะคุณพัฒนพงษ์ให้ให้เกือบผ่านนะนะคะส่วนสี่เนี่ยคุณอรุณให้ก็ต้องคอยติดตามกันนะคุณผู้ชมคะเพราะว่าทางผู้นำของไทยเราเนี่ยพยายามที่จะแก้สามจุดคุณพัฒนพงศ์บอกว่าถ้าแก้ได้เศรษฐกิจนั้นจะดีขึ้นนอนแล้วก็รวมถึงนะคะความเชื่อมั่นของนักลงทุนแล้วก็รวมถึงประชาชนเนี่ยจะกลับมาเดี๋ยวต้องคอยติดตามกันด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้กับประเทศไทยวันนี้ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมคะกับ World Focus วันนี้นะคะพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้คุณอภิรักษ์ดิฉันวิลาสินีและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ